สวัสดีครับนักเรียนพบกับกิจกรรมดีๆติวติดเทอร์โบเสริมความรู้สู่ความสำเร็จจากสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพว.นะครับ วันนี้พบกับครูพฤษอาจารย์พฤฒิพงศ์ โลหะสุวรรณนะครับกับวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นม.3 นักเรียนพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ มาดูข้อนี้กันบ้างนะครับผมเอาละเราเริ่มต้นจากการดูก่อนว่าโจทย์ถามอะไรนะครับผมโจทย์ถามว่านะครับจุดตรงปลายเข็มวินาทีอันนี้พูดถึงนาฬิกาเนาะจะหมุนไปเป็นระยะทางประมาณกี่เซนติเมตรครับลูกนะครับอ่ะนึกถึงนาฬิกาสินะครับตอนที่เรามองแป้นนาฬิกาเนี่ยนะครับมันจะมีเข็มอะไรบ้างครับ มีเข็มยาวเข็มสั้นแล้วก็เข็มวินาทีถูกไหมนะครับมันจะมีอยู่3เข็มเนาะนะครับเข็มยาวบอกนาทีเข็มสั้นบอกชั่วโมงถูกไหมแล้วก็ไอ้เข็มวินาทีเนี่ยนะครับมันก็จะหมุนไปใช่ไหมครับหมุนครบ1รอบก็คือเท่ากับ1นาทีนั่นเองนะครับอ่ะดังนั้นถ้าเราอยากจะรู้ว่านะครับเข็มวินาทีเนี่ยตรงปลายของมันเนี่ยหมุนไปเป็นระยะทางประมาณเท่าไหร่นะครับเราก็ต้องมาดูเนาะว่ามันหมุนไปกี่นาทีนะครับแล้วการหมุนของมันเนี่ยนะครับเนื่องจากมันหมุนเป็นลักษณะของการเคลื่อนที่แบบวงกลมถูกไหมฮะดังนั้นนะครับระยะทางที่มันหมุนไปเนี่ยนะครับมันก็จะเท่ากับความยาวของเส้นรอบวงนั่นเองขึ้นอยู่กับว่ามันหมุนไปกี่รอบถูกไหมครับเรามาดูกันก่อนครับว่าถ้ามันหมุนนะครับผม1รอบเนี่ยนะครับ เอาละหมุน1รอบเนี่ยนะครับมันก็จะใช้ระยะทางนะครับไปเท่ากับความยาวของเส้นรอบวงถูกไหมนะครับหมุน1รอบเนี่ยนะครับระยะทางจะเท่ากับความยาวนะครับผมความยาว เส้นรอบวงถูกไหม ทีนี้เด็กๆจำได้ไหมครับความยาวเส้นรอบวงเนี่ยนะครับมันมีสูตรอยู่ถูกไหมครับสูตรก็คืออะไรครับ สูตรก็คือ2คูณพายคูณ r นั่นเองนะครับอันนี้คือหมุน1รอบนะครับทีนี้เข็มวินาทีหมุน1รอบนะครับผมครูเขียนตรงนี้นิดนึงว่าเข็มวิแล้วกันนะ เข็มวิแล้วกันนะครับสั้นๆเข็มวิหมุน1รอบเนี่ยนะครับหมุนไปได้ระยะเท่ากับความยาวเส้นรอบวงนะครับของแป้นนาฬิกานั่นเองนะครับทีนี้ นะฮะเวลามันผ่านไปกี่นาทีครับลูกมันผ่านไป4นาทีถูกไหม1รอบของเข็มวินาทีเนี่ยมันเท่ากับ1นาทีดังนั้นถ้าเกิดว่านะครับเมื่อผ่านไปนะครับ ผ่านไปนะ4นาทีนะครับ เข็มวิเข็มวินะเข็มวินาทีเนี่ยเข็มวินะครับ หมุนกี่รอบครับลูก หมุน4รอบนั่นเองถูกไหม ถ้า1รอบ2คูณพายคูณ r ดังนั้น4รอบก็เท่าไหร่4รอบก็เอา4คูณเข้าไปถูกไหมก็เป็น4คูณพายแล้วก็คูณ r ถูกไหมครับ ก็ได้4 2ก็เป็น8พาย r เขียนแบบนี้ก่อนก็ได้นะครับเรารู้แล้วว่าคำตอบของเราเนี่ยนะครับต้องเอา8มาคูณพายแล้วก็คูณ r โดยที่ r เนี่ยนะครับก็คือความยาวรัศมีซึ่งในที่นี้นะครับมันก็คือความยาวของเข็มวินาทีนั่นเองนะครับเรามาคิดเลขกันตรงนี้ครับ 8คูณพายคูณ r นะครับผม8คูณพายคูณ r คิดอย่างไรนะครับ มาเลยครับ8คูณพายครับผม พายเท่าไหร่ครับ22ส่วน7ถูกไหมครับ คูณกับ r r ก็7เซนติเมตร ตัวเลขเป็นไงสวยเลยนะฮะ7กับ7ตัดกันได้ถูกไหมนะครับก็เหลือแค่เอาอะไรคูณกัน เอา8กับ22คูณกันนะครับ2 8 16 6ทด1ใช่ไหมฮะ2 8 16อีกทีนึงทด1ก็เป็น17นะครับโอเคก็ประกอบกันก็กลายเป็น176หน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับผมมีไหมครับข้อไหน ข้อ4นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าผ่านไป4นาทีเข็มวินาทีก็จะหมุนไปเป็นระยะทางโดยประมาณ176เซนติเมตรครับ